สวัสดียามเช้าครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมกำลัง ขุดนะครับ ต้นกล้าอ้อยพันธุ์ เขียวใต้หวันนะครับ ที่ผม ได้เพาะกล้าไว้นะครับนี่ฮะ ในบางส่วนผมก็ได้ลงหลุมไปแล้วนะครับสองแถว แต่ในส่วนที่ เพาะกล้าก็ยังมีอยู่นะครับนี่ฮะ วันนี้ก็เลยมา ขุดนะฮะต้นกล้า แพ็คแล้วก็จะส่งให้กับคนที่สั่งจองเข้ามาในชุดแรกนะครับ นี่ครับ ก็ถ้าอีก ไม่กี่วันถ้าเกิดไม่มีใครสั่งเพิ่มนะผมก็จะ นำไปปลูกนะครับนำไปปลูกลงหลุมเลยนะครับ วันนี้ก็เลยมาขุด ต้นกล้า เดี๋ยวถอดมือก่อนนะฮะ นี่ครับ ต้นกล้าพันธุ์ อ้อย เขียวใต้หวันนะครับ เนี่ย เนี่ยนี่แค่หน่อแทงมานะครับเนี่ยนี่ลำใหญ่มากครับใหญ่ตั้งแต่หน่อใหญ่ตั้งแต่ไอ้ ต้นกล้าไปเลยนะครับใหญ่มาก เป็นอ้อยที่ดูดูทรงแล้วน่าจะเป็น ไม่ใช่หน้าแหละเพราะว่า <laughs> มันเป็นกรรมพันธุ์นะเป็น อ้อยที่มี ลักษณะนะมีคุณสมบัติลำใหญ่นะครับลำใหญ่มากเท่าขวดอ่าขวดสี่ร้อยซีซีนะฮะประมาณนั้นนะครับ ใหญ่มากเลยนี่ฮะ ก็เป็นอ้อยคั้นน้ำนะครับเป็นอ้อยคั้นน้ำ เป็น อ้อย คั้นน้ำของไต้หวันนะครับ น้ำอร่อยน้ำอร่อยนะฮะน้ำค่อนข้างอร่อยเลย ที่ผมกินก็ก็ชอบตัวนี้แหละถ้าเท่าที่กินมานะครับ รสชาติของน้ำสีสวยครับน้ำไม่เปลี่ยนสีนะเพราะว่าเป็นอ้อยคั้นน้ำ รสชาติดีนะครับควันก็ได้เปลือกก็ไม่แข็งนะฮะแล้วก็ใช้มีด เฉือนเฉือนเปลือกออกเลยฮะไม่ต้องฟันนะฮะเฉือน ถ้าปอกก็คือต้องปอกอันนี้คือ มันมันกรอบจนเฉือนออกนะมีดคมๆสักหน่อยก็เฉือนเฉือน แล้วก็คั้นน้ำเนี่ย สีน้ำสวย รสชาติดีไม่เปลี่ยนนะครับ ก็วันนี้นี่ฮะ ก็ผมก็จะทำเป็นลูกตุ้มแบบนี้นะครับนี่ ให้กับคนที่ สั่งเข้ามาในรอบแรกนะครับตั้งแต่วันที่ผมลงคลิป วันที่จะเริ่มเพาะต้นกล้านะครับอ่า นี่ฮะ ก็ได้กล้าเยอะอยู่ครับได้กล้าเยอะอยู่อัตราการงอกโอ้ดีนะฮะอัตราการงอกดีมากอันนี้อันนี้ผมเอาท่อนไอ้อะไรอะท่อนแก่ๆโคนต้นนะครับมามาเพาะเนี่ยฮะ เนี่ยโซนนี้นะท่อนที่ว่าอ่อนๆส่วนกลางส่วนปลายของ ของยอดอะผมก็ไปลงหลุมเลยนะครับเพราะนั้น มันก็ขึ้นละเห็นไปล้ำไปแล้มละแต่เนี่ยเอาท่อนแก่มามันก็ขึ้นดีนะ เนี่ยมันก็ขึ้นดีดูดิครับเปอร์เซ็นต์การงอกดีมากเลย ดิ นะฮะ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา อ่าเดี๋ยวจะ จับให้ดูหน่อว่ามัน ว่าว่ามันเป็นต้นมันเป็นก้าเล็กๆที่มันขึ้นมาจากดินเนี่ยมันจะใหญ่แค่ไหนนะฮะ เนี่ยฮะ นี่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 คือนิ้วนี่คือหน่อ นี่หน่อที่ว่าแทงมาจากเพิ่งแทงมาจากอ่า ท่อนมันนะเนาะเนี่ยฮะ มีขนาดใหญ่นะครับเป็น เป็นเป็นทรงอ้อยที่มี ที่เป็นทรงใหญ่นะครับเป็นเป็นทรงลำต้นขนาดใหญ่แต่ถ้าเทียบกับพวกอ่า อย่างอื่น บางพันธุ์มันก็จะเป็นอ้อยที่มีขนาดที่ ไม่ใหญ่มากนะครับอย่างแถวนี้เป็นอ้อยเบอร์เจ็ดสิบห้า เนี่ย อันนี้ปลูกมาประมาณ น่าจะสองสัปดาห์สองสัปดาห์กว่าๆนะครับ ก็ ลำไม่ใหญ่มากเท่าไหร่แต่ก็ใบจะยาว แต่อ้อยไต้หวันใบจะไม่ค่อยยาวครับดูดูทรงลักษณะหน่อแล้วใบจะไม่ค่อยยาว นะครับ ใบจะเป็นลักษณะแบบนี้แหละ เนี่ยใบจะเป็นลักษณะแบบนี้ใบสั้นแต่ใบใหญ่ใบอวบ นะ นี่ครับ เดี๋ยวนี้จะแพ็คส่งนะครับผมก็จะทำเป็นลูกตุ้มแบบนี้ครับ จะทำเป็นแบบนี้ เพราะว่า ไปแล้วปลูกได้เลยนะมี มีเอ่อ ตอนนี้เขากินเขาไม่ได้กินดินนะครับ เขากิน กินอาหารจาก จากลำของเขาอยู่นะครับ รากเขาก็งอกนิดหน่อยนะแต่ว่าก็หุ้มดินไว้ นะก็ให้กินดินด้วยนั่นแหละนะครับ กินดินด้วยแล้วก็กินน้ำเลี้ยงจากในโดยหลักๆตอนเนี้ยนะที่เป็นหน่อแบบเนี้ยเขาจะกินน้ำเลี้ยงจากจากท่อนของเขา อยู่นะครับเนี่ยจากท่อน แต่ว่ามันจะมีรากโผล่มารากส่วนหนึ่งก็จะเริ่มมาหาอาหารเองแล้วนะครับสักพักหน่อยเขาก็จะสลัด สลัดท่อนออกนะครับสลัดตัวออกจากท่อนมามีมามีรากของตัวเอง อันนี้ก็เป็นอ้อยเขียวไต้หวันอ้อยทุกชนิดนะครับระบบรากเหมือนกันนะครับเริ่มต้นด้วยการที่ แทงหน่อออกมา อ่าแล้วก็ สารอาหารในหน่อก็เลี้ยงตัวทีสารอาหารใน ในท่อนอ้อยนะครับก็เลี้ยงหน่ออ้อย หลังจากนั้นเมื่อ หน่ออ้อยเจริญเติบโตอีกสักหน่อยนะเขาจะเริ่มมีรากของตัวเอง พอแข็งแรงอีกสักหน่อยเขาจะสลัดนะครับสลัด สลัดตัวเองออกมาจากท่อนนะมาเป็นตัวของตัวเองมาเป็นต้นของตัวเองเลยนะครับ อืม โอเคนะครับก็ใครสนใจก็สั่งเข้ามาได้นะครับ ต้นกล้าละหนึ่งร้อยบาทนะครับต้นกล้าละหนึ่งร้อยบาท นะก็จะมีค่าส่งอีกนิดหน่อยนะครับถ้า สั่งเยอะก็จะส่งให้ฟรีนะครับ ก็มีประมาณไม่เยอะนะถ้าถ้า ไม่สั่ง ไม่ไม่สั่งเข้ามาภายในสัปดาห์นี้นะครับผมจะปลูกหมดเลย นะผมจะไปลงลงหลุมละผมเตรียมหลุมไว้เรียบร้อยแล้วอีกแถวหนึ่งนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆทักทายยามเช้าๆนะครับ ตอนนี้อากาศดีวันนี้พยากรณ์จะมีฝนนะครับก็เลยไม่ไปขายน้ำอ้อยแล้วกันนะครับ ก็เปอร์เซ็นต์ฝนมัน มันอ่ามันเป็น พยากรณ์บอกว่าฝนฟ้าคะนองกระจายทั่วไป นะฮะมันไม่บอกว่าฝนฝนฟ้าคะนอง ถ้าฝนฟ้าคะนองนี่คืออาจจะมีตกบางที่ไม่ตกบางที่แต่อันนี้ฝนฟ้าคะนองกระจายทั่วไป หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่อะไรเงี้ยมันเพราะนั้นมันก็อาจจะตกที่ ในแถบที่เราจะไปขายน้ำอ้อยก็คืออำเภอผมนี่แหละนะครับอำเภอที่ผมอยู่เพราะนั้นก็เลยต้อง เอ่อ งด ไป ตลาด หนึ่งวัน อีกหนึ่งวันนะครับ ขายล่าสุดนี่วันพุธที่แล้วนะ โอเคนะครับก็เดี๋ยวผม วันนี้จะมีออเดอร์หลายอย่างนะครับมีอ้อยเบลลี่พุดด้าด้วยมีอ้อย สิงคโปร์น้ำผึ้งอ้อย อาร์ เค ศูนย์ สาม มีตะไคร้หอมด้วยนะครับวันนี้เดี๋ยวต้องตัดหลายอย่างเลยตัดทั้งวันนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปส่งน่าจะเป็นช่วง เย็นๆนะครับเย็นๆเพราะเดี๋ยวต้องแช่ท่อนพันธุ์ให้มันชุ่มน้ำแล้วก็พอแล้วก็บ่มไปในถุงเลย นะครับเพราะมันมีเวลาวันนี้แหละนะพรุ่งนี้เดี๋ยวจะต้องทำงานอย่างอื่นด้วยนะครับ โอเคนะครับก็ ใครสั่งเข้ามาอาจจะสั่งวันนี้อาจจะได้ตัดให้วันอื่นนะครับ นั่นน่าจะได้ขุดหน่อให้วันอื่นนะแต่สำหรับชุดแรกที่สั่งเข้ามานะครับก็ตัดให้วันนี้ส่งวันนี้เลยนะครับเพราะว่าเป็นต้นเป็นต้นกล้าแล้วนะครับ โอเคนะครับ ถ้าสนใจนะลืมบอกเบอร์โทรบางคนก็รู้ รู้เบอร์โทรอยู่แล้วบางคนยังไม่รู้นะครับ ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง สี่ ห้า นะครับหรือแอดไลน์ โดยการเพิ่มเพื่อนด้วย เบอร์โทรนะครับ เข้าไปที่เพิ่มเพื่อนก็ ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง สี่ ห้า นะครับค้นหาเพื่อนด้วยเบอร์โทรและศัพท์นะครับ โอเคนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อ้อยเขียวใต้วันนะครับสวัสดีครับ